ใครที่ชอบดราม่า
และใครที่ชอบดราม่า
ขออนุญาต
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตแล้วนะครับ
ไม่ขายให้ค่ะ
ไม่ขายให้ค่ะ
ดูปากค่ะ
ดูปากนะคะ
ป่วยอยู่ค่ะ
ป่วยอยู่ค่ะ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวาน
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้
ใครดราม่าเก่ง
ใครดราม่าเก่ง
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ไปซื้อที่อื่น
ไปซื้อที่อื่นค่ะ
ทุกวันนี้นะคะ
ทุกวันนี้นะคะ
ทำงาน
ทำงาน
เอาสบายใจ
เอาสบายใจ
พูดตรงๆถ้าได้เงินมาแล้ว
พูดตรงๆนะคะ ถ้าได้เงินมาแล้ว
นั่งตามด่า
นั่งตามด่า
กราบค่ะ
กราบค่ะ
เท้าค่ะ
กราบเท้าค่ะ
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อค่ะ
เคลียร์นะคะ
เคลียร์นะคะ
ชัดเจนมากเลยอะ
ชัดเจน
ชัดเจนไหมคะ ชัดไหม
ใช่ไปที่อื่นเขาอยากให้ซื้อ
ไปที่อื่นน่ะเขาอยากให้ซื้อ
แต่ที่นี่
แต่ที่นี่
กราบเท้าค่ะ
กราบเท้าค่ะ
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อค่ะ
เอาสบายใจ
เอาสบายใจ
ขี้เกียจเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ
ขี้เกียจเข้าโรงพยาบาลอีกรอบค่ะ
ก็